สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกาชาใน ไอ ดี เทพแห่งจอมเบียวเมกุมิน พีร้อยนะครับ ขอชิโอแล้วกันนะ อุ้ย ขอชิโอแล้วกัน มา ขอชิโอ ออกมาเลยชิโอ ขอชิโอเถอะ มา ชิโอ ตัว damage ถึงแม้ผมจะมีเมกุมินแล้วก็เถอะ อยากใช้ตัวนี้เสริมด้วย ออกมา โอ้โหไม่ออกเลย มาเปิดกาชากันต่อที่ ไอ ดี รองนะครับ ขอได้เถอะ ขอชิโอแล้วกัน มา ตัวเก่งธาตุไฟ จะได้หรือเปล่า อาปากเปิดปุ๊บ โอ้โหพี่โก้ไปเอา ปาขออีกรอบนึง จะได้ไหมเอ่ย ชิโอ ชิโอออกมา ชิโอ โอ้ยเรนเจอร์ตัวนี้ ยังเก่าเลย แทบจะเอาไปใช้ไม่ได้เลยครับ